นี่อันแน่น้องติดกรงเองครับ <laughs> ติดกรงเอง ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนะ ไอ้ยิงลายๆเขาเรียกพันธุ์อะไรฮะ
อันนี้น่าจะเป็นซันเก้
ซันเก้อ๋อครับผมอย่างซันเก้นี่ราคาเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้ขายอยู่ 3,000 บาท
3,000 บาทนะครับผม
นี่
เท่าไหร่ฮะเบโกะ
ตัวนี้ก็ 2,500
2,500นะครับผม
นี่โคกูดอย
โคคูดอย
ตัวนี้ 10,000 บาท
10,000 บาท ไป อันนี้เป็นพ่อพันธุ์เนาะ
พ่อพันธุ์เป็นบูลด็อก
พ่อพันธุ์เป็นบูลด็อกราคาเท่าไหร่นะ
ครับอยู่ตัวนี้อยู่15,000ครับ
15,000ครับผม อันนี้ไปก็ได้ลูกเลย
ก็ไปเพาะเอาต่อได้เลยไปเพาะต่อได้เลย
ครับผม อย่างนี้ราคาเหมือนกันไหม
เท่ากันครับตัวละ 6,800 6,800ตัวเมีย
6,500อ๋อ 6,800
ร้านพี่หลังใจดี
ครับผมพี่หลังใจดีครับ
ครับมาต่อรองได้นะถ้าชอบตัวไหนต่อรองยินดีลดราคาให้ทุกตัว
แล้ว ครับ ครับผม
ถ้าบอกว่ามาจากช่องนี้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศตลาดสัตว์เลี้ยงจตุจักรอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เดินออกมาจากฝั่งตลาดมิกนะฮะพอดีไปเดินดูบรรยากาศในฝั่งโซนตลาดจตุจักรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตลาดสัตว์เลี้ยงกันนะครับวันนี้ไปอัปเดตกันนะครับ ตอนนี้เดินออกมาข้างเจเจมอแล้วนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้บรรยากาศคนเริ่มเยอะนะครับสัตว์เลี้ยง นี่ฮะร้านชูก้านะครับคนเยอะครับวันนี้ นี่ครับชูก้าตอนนี้ นักท่องเที่ยวนะฮะสนใจเลี้ยงชูก้ามากขึ้นครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักนะครับ สำหรับเจ้าชูก้านะฮะตัวเล็กตัวน้อย มีหลายสีครับ สีเริ่มต้นก็คือพวกสี normal นะฮะ มี leucistic creamino ครับประมาณนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็น นี่ฮะกรงแล้วก็บ้านน้องครับ น้องก็ต้องมีที่นอนนะฮะนี่ก็จะเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับเลี้ยงน่ารักแล้วก็หากระเป๋าให้น้องครับแล้วก็ ต้องทำความสะอาดบ่อยๆนะฮะกลิ่นน้องจะแรงนะครับ หรือจะเลี้ยงแบบตู้อะคริลิกนี้ก็ได้นะฮะ นี่ก็จะเป็นดอเมาส์นะฮะ แล้วก็น้องหมา นี่ฮะ น้องหมาวันนี้มีราคาเท่าไหร่มั้งครับ
4,500
4,500อ๋อครับผมอันนี้พันธุ์อะไรฮะ
บางแก้วค่ะ
บางแก้วอ๋อ 4,500 นะครับ
โกลเด้นมีพุดเดิ้ล
ครับผม
หมาบ้านมีหมาสวยงามหมาใจดี
นี่โกลเด้นนะครับ ครับ ฮะโกลเด้นเท่าไหร่ฮะ
6,500
6,500นะครับผมครับ นี่ฮะ โอเคนะครับขอบคุณครับผม นี่มาถึงร้านแมวนะฮะ ร้านแมวพี่หลังนะครับ วันนี้ราคาเหมือนเดิมไหมพี่ ราคาแมวเหมือนเดิมไหมครับวันนี้
ตัวละ1,800
อันนี้1,800นะครับ
น้องแมวอื่นนี่หมาคน
อันนี้สีอะไรครับเนี่ย
นี่สีบูครับ
บูเป็นพันธุ์อะไรนะ
เป็นลูกผสมบิติ
ลูกผสมบิตตีสนะครับนี่ฮะ สีบูนะฮะ เท่าไหร่ครับอย่างนี้
ตัวละ1,800ครับผมเนี่ยสามกรงนี้ตัวละ1,800หมดเลย
อ๋อ
อันนี้ลูกผสมเบงกอลอันนี้เป็นลูกผสมบิติ
สาม เบงกอล บิตตีส
ถ้าอันนั้นเป็นเปอร์เซียแล้วก็มีเชื้อสกอตติชโฟ
เปอร์เซียนะครับ อ๋อเปอร์เซียกับสกอตติชนะครับ
ครับตัวละ1,800หมดเลยสาม
1,800 หมดเลยนะครับวันนี้
ลอง
สามกรงนี้นะฮะ นี่นะเปอร์เซียนะครับ1,800โอเคครับผมแล้วก็มากรงนี้นะฮะ อย่างนี้เท่าไหร่ครับนี้
ตัวนั้นเป็น exotic ตัวนั้นอยู่ 6,500 ครับ
6,500นะฮะเป็น exotic
exotic 6,500แล้วก็มีสกอต
ครับผม
ลูกผสมสกอตติโฟนั้นตัว 2,800 ครับ
ลูกผสมสกอตติชโฟนะครับ1,800อันนี้
2,800
อ๋อ2,800ครับครับ โอเคนะครับ
ถ้าตัวนั้นก็จะมีลูกผสมเทครับ
เปอร์เซียเหมือนกันนะฮะอ๋อครับผม
ด้านนี้ก็ลูกผสมฮิมาลายันตัวละ
ฮิมาลายัน
2,800ครับผม
2,800 ครับผม
ด้านนี้ก็จะเป็นเปอร์เซียนะครับตัวละ3,800
ครับผม3,800
ด้านนี้เป็นพันธุ์ไซบีเรียน ตัวละ
ไซบีเรียนนะครับ
4,800ครับ
4,800
4,800
ครับผม นี่ครับ
ด้านนี้ก็มันกินนะครับ 12,000นะครับ
มันกิน 12,000 ข้างล่างนี่มันกินเหมือนกันครับ
นี่ก็เป็นมันกินมิวนิเอต
ครับ
เป็นแม่แมวนะครับ
แม่แมว
ตาสองสี
ครับผมโอ้วันนี้มีหมาด้วยนะครับ
ตัวนี้บูลด็อกเป็นบูลด็อก
French Bulldog นะครับ
เป็นบูลด็อก มีทั้งอันนี้ตัวผู้พ่อพันธุ์นะครับและนี้แม่พันธุ์
ครับ แม่พันธุ์
แม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์มีสองตัว
ครับ
มีพ่อพันธุ์หนึ่งนะครับแม่พันธุ์นี้ตัวละ6,800เองนะ
ใหม่ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์เนาะ
พ่อพันธุ์เป็นบูลด็อก
พ่อพันธุ์เป็นบูลด็อกราคาเท่าไหร่นะ
ครับอยู่ตัวนี้อยู่15,000ครับ
15,000ครับผม
ครับส่วนอันนี้แม่พันธุ์
แม่พันธุ์นะ
แม่พันธุ์ตัวละ6,800ครับ
6,800ครับผม
ครับเคยให้ลูกมาแล้วนะ
ครับผม
สังเกตได้จากนมที่เขายานนะครับ
อ๋อนี่ครับ
เคยให้ลูกมาแล้ว
อันนี้ไปก็ได้ลูกเลย
ก็ไปเพาะเอาต่อได้เลยไปเพาะต่อได้เลย
ครับผม อย่างนี้ราคาเหมือนกันไหม
เท่ากันครับตัวละ6,800
6,500อ๋อ6,800
6,800ตัวเมีย ตัวเมียมีสองตัวสีขาวกับสีน้ำตาล
เอาตัวผู้ตัวนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วตัวผู้ตัวนี้สวยเลย
ถ้าไปเข้ากันก็จะออกมาสีแบบไหนฮะ
ก็มีทุกสีนะก็คือมีขาวน้ำตาล
อ๋อ ครับ
บางตัวก็เป็นขาวเทาบางตัวก็เป็นขาวดำนะครับมีทุกสีเป็นน้ำตาลก็มี
ครับ ครับผม อ๋อ ฮะ
น้ำตาลก็มีทั้งน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อน
ครับครับ
ขายเลยครับต้นนะครับ ขายครับ
ครับผม
ตัวอะไรครับ ตัวนี้15,000ครับตัวผู้ถ้าตัวเมียตัวละ6,800ครับหมา ตัวเมียแม่หมามีสองตัว ราคาเท่ากันครับตัวละ6,800ได้ตัวนี้พ่อหมา
โอเคพี่ขอบคุณมากนะครับผม
ครับผมร้านพี่หลังใจดี
ครับผมพี่หลังใจดีครับ
ครับมาต่อรองได้นะถ้าชอบตัวไหนต่อรองยินดีลดราคาให้ทุกตัว
แล้ว ครับ ครับผม
ถ้าบอกว่ามาจากช่องนี้
ครับรอบนี้มี French Bulldog นะครับ
ครับ
มีตลอดไหมตัว French Bulldog
ไม่ตลอดนานๆมีมาที
นานๆเข้ามาทีอ๋อ
ใช่ ถ้าหมานี่ผมจะนานๆเข้ามาทีแต่ถ้าแมวมีทุกอาทิตย์
อ๋อ มีตลอดครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับพี่
ครับ ครับผม
นี่เต่า
ถามได้นะคะ
อันนี้เต่าอะไรพี่เลียวผาดปะ
นี้เป็น red foot ครับ
เรดฟุตอ๋อ
ใช่ การเลี้ยงจะเหมือนพวกอันดาบ้าเลย
ครับผม
เต่าสายชื้น
ครับ
ถ้าพวกนี้จะเป็นเต่าสายแห้งครับ
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
นี้ตัวเล็ก 4,500 ตัวใหญ่ 6,500 ครับผม
อ๋อครับผม
อันนี้ซูคาต้าเนี่ยมันเริ่มที่
ฮะ
2.5 นิ้ว
ครับ
ตัวละ 1,200 ครับ
ครับผม
อันนี้ราคาโปรนะพี่ปกติจะอยู่ 1,400 1,500 ครับ
อืม แล้วที่เขาดูแบบเบิ้ลไม่เบิ้ลนี้ดูไงพี่
เบิ้ลไม่เบิ้ลใช่ไหม
ครับผม
ถ้าเต่าไม่เบิ้ลสคิวมันจะเป็น454
อ๋อครับผม
แต่ถ้าเต่าเบิ้ลมันก็จะมีสคิวติ่งขึ้นมาติ่งขึ้นมาแล้วแต่
อ๋อฮะ
ว่ามันจะเบิ้ลแบบไหน
ครับ
ครับ
อย่างนี้คือไม่ใช่ไหมไม่เบิ้ลครับผม
อันนี้ไม่เบิ้ลหมดเลย ชุดเบิ้ลขายไปหมดแล้ว
อ๋อครับผม
ถ้าเบิ้ลแต่มันจะมีเบิ้ลสวยอีกเบิ้ลสวยก็แล้วแต่แบบบางทีเป็นเบิ้ลไฟเลี้ยวหน้า
อ๋อครับ ครับ
ก็จะมีสคิวขึ้นมาอีกก็จะเป็น
อ๋อครับ
555แล้วก็จะมีเบิ้ลเพชรแต่เบิ้ลเพชรแพงพี่
ก็จะมีขีดตรงนี้เพิ่มมาใช่ไหม
มันก็จะเป็นสคิวขึ้นมาใหม่อีกสคิวหนึ่งอ่ะพี่ใช่
อ๋อ ครับผม ครับครับ โอเคครับผม
ครับผม
อันนี้เริ่มต้นเท่าไหร่นะ
เริ่ม 1,200
1,200ครับผมกี่เดือนครับอย่างนี้
ครับ ตัวไซส์ 2.5 นิ้วเนี่ยประมาณ 4 เดือนได้แล้วครับพวก
กี่เดือน
นี้แข็งแรงแล้วครับส่วนปกติไซส์
ครับผม
2 นิ้วเขาขาย 1,200 นะ
อืมครับผม
อันนี้ มันชุดสุดท้ายแล้ว
โอเคครับผม
แล้วเดี๋ยวไข่ใหม่มันจะมาแล้วไง
ครับพี่
ตอนนี้เพาะเองที่แข็งแรงรับประกัน
ครับ ขอบคุณครับพี่ครับผม
ครับผม
มีกบด้วยเหรอ
ออเวย์นะครับ
ไอ้งู
อืม งูงอดงูงอดนี่คืองูอะไรพี่
งูงอดของไทยครับไม่มีพิษแต่ว่าฟันคมครับ
ของ อืม
กินไข่ไก่อาเตาใส่ถ้วยจิ้งจก
ครับ เป็นงูไทย
งูไทยเนื้อไก่นี่ฝึกแล้วกินเนื้อไก่ป้อนกับปากได้
ครับผม อืมครับครับ
แล้วก็ ball python koi snake ครับแล้วก็
ครับ ครับผม
bearded dragon
ครับ
high grade แล้วก็เกรดเลี้ยงเล่น
ครับผม
ยันเกรดสะสม
อืมครับ
ครับแล้วก็ red iguana
อ๋ออันไหนเกรดสะสมพี่อันนี้เหรอ
ครับเริ่มตั้งแต่ 7,500 1,500ถึง10,000 กว่าบาท
อ๋อ ครับผมอืมครับครับ อันนี้คือเลี้ยงเล่นนะฮะ
เลี้ยงเล่นก็สวยแล้วครับ600 400ส้มๆเด็กๆหนูๆปิดเทอมครับเรามาดู
อืม อืมโอเคครับผม โอเคพี่ขอบคุณครับ
ครับ
มีกระเบียดเหมือนกันนะครับ bearded dragon hypo นะฮะ นี่ฮะ เฮ้ยเป็นตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเอ่ยอันนี้ขอโทษนะครับ <laughs> อย่างนี้เรียกตัวอะไรครับผม
ตุ๊กแกหางอ้วนค่ะ
ตุ๊กแกหางอ้วน
ใช่
อ๋อครับเป็นสายพันธุ์ตุ๊กแกเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นตุ๊กแกแต่ว่าเป็นเลียวผาดค่ะ
เลียวผาด
ใช่
อ๋อ เลียวผาดนี่คือลายมันเหรอใช่ป่ะ
ก็คือถ้าเป็นเลียวผาดก็คือ LPG ตัวเขาจะเรียวกว่าถ้าเป็นหางอ้วนทรงเขาจะแบบตัวเขาจะกลมๆแล้วหางเขาจะอ้วนกว่า
อ๋อเป็นเรียว อ๋อแต่เป็นตุ๊กแกเหมือนกัน
ใช่ค่ะตุ๊กแกเหมือนกัน
ครับผม หางอ้วนกับเลียวผาดเนาะ
ใช่
ราคาเป็นไงฮะอย่างนี้
ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ตัวเองนะ
ตัวนี้ Dark Snow 2,000ครับพี่
ครับผม Dark Snow อ๋อครับผม 2,000 บาท
ครับ
แล้วตัวหางอ้วนเนี่ย
ถ้าหางอ้วน white out het ameonate ตัวนี้ครับ 7,500
ครับ 7,500อ๋อครับผม หางอ้วนจะราคาสูงกว่าเนาะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นหางอ้วนถ้าอย่างเงี้ยจะเป็นสี
ครับ
normal ครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็น
ตี normal
het zulu
ครับผม โอเคอุ้ยโอ้โหตัวนี้
bearded
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้2,500ครับ
เชื่องครับตัวนี้
เชื่องครับ
2,500เชื่องมากครับนี่ไม่กลัวกล้องด้วย <laughs> ขอบคุณมากนะครับพี่ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ มีแมวนะฮะ แมวสีขาวนี่แมวพันธุ์อะไรครับพี่
ขาวมณีค่ะ
ขาวมณีนะครับอ๋อครับผม
พันธุ์ไทยค่ะแมวมงคล
ตัวเท่าไหร่ครับตัวนี้
2,000
2,000นะครับผม ขาวมณีอย่างนี้มีมาทุกอาทิตย์ไหมฮะ อ๋อครับผม ขาวมณีนะครับร้านนี้ตัวละ 2,000 นะฮะ มีมาทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ
ในเพจสายพันธุ์ดีกว่า
teacup นะครับไซส์ teacup อันนี้ หางปอมไซส์ teacup นะฮะ
ใช่มาก่อนไว
teacup ตัวนี้เท่าไหร่นะครับผม
8,900ครับ
8,900นะครับ <laughs> น้องนอนตากพัดลมนะครับมันเย็นโอ้ วันนี้มีราคาเท่าไหร่บ้างครับพี่
ไซส์ปกติเริ่มต้นที่7,900ครับ
7,900นะครับ โอ้ตัวนี้น่ารักครับผมตัวนี้เท่าไหร่นะ
เท่ากันหมดเลยครับ
อ๋อเท่ากันนะครับ โอเคนะครับพี่ขอบมากนะครับ โอ้ร้านนี้ เอาบอลนะครับ
เมื่อวานมัน
บอลไพทอนนะฮะ โทษนะครับขออนุญาตถ่ายนี้ บัตเตอร์บี โอเคครับผม อันนี้มีราคาเริ่มต้นเท่าไหร่มั้งครับพี่
ราคา 3,000 เริ่มต้น
เริ่มต้น 3,000 นะครับ ครับผม อย่างสีขาวนี่ก็เรียกพันธุ์อะไรนะ
อันนี้เป็นเบลค่ะ
เบลนะครับผมเป็น ball python เหมือนกันปะ
ค่ะ
เป็น ball python ใช่ไหม
เป็น ball python เหมือนกัน
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับเบล
เบลมี 8,000 กับ 12,000
8,000 กับ 12,000 ครับ นี่เบลเหมือนกันไหมฮะ
อ๋อ อันนี้เป็น ivory
ivory อ๋อ เห็นตัวนี้เห็นหัวก็น่ารักดี ตัวอะไรตัวนี้
8,000
8,000 เหมือนกันนะครับ ivory โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับจตุจักรสัตว์เลี้ยงข้างเจเจมอ โอเคเดินไปเรื่อยนะครับวันนี้ โซนนี้มีอะไรให้ดูบ้างนะครับไปดูกันครับ โซน โอ้ร้าน My Exotic นะร้านนี้ ก็สัตว์ exotic นะครับเยอะนะ หลักจะเป็นงูนะฮะร้านนี้ กระต่าย วันนี้ น้องกระต่ายหูตกนี่เท่าไหร่ครับวันนี้
ตกอยู่ที่600คู่ละ1,000ครับ
600คู่ละ1,000นะ
ไซส์2 เดือน
ครับผม แล้วตัว
ด้านล่างเป็นไซส์พ่อแม่พันธุ์ครับ
อ๋อนี่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ
ใช่
1,300คู่เท่าไหร่คู่นี้
พวกนั้นคู่ละ2,500เอ้ยคู่ละเท่าไหร่วะ1,500
1,500อ๋อถ้าตัวเดียว1,300
ใช่
ครับผม โอเคครับ
แต่ว่ามันแล้วแต่ฟอร์มดิ
อ๋อครับผม แกตบี้ อันนี้แกตบี้
ราคาที่ร้านเริ่มต้นที่500ครับ
เป็นแกตบี้พันธุ์อะไรครับพี่
เป็น American Shorthair ครับ
American Shorthair ครับผม
ถ้าด้านล่างจะอยู่ที่800เป็นขนยาวครับล่างสุดเลย
ครับผม
ตัวนี้ก็เพิ่งคลอดครับ7 วัน
อ๋อตัวเล็กนั่นเพิ่งออกมาเลยครับผม
กระต่ายคู่ละ2,000ที่ตัวใหญ่ของผู้ผิด
อ๋อครับผมครับครับ คู่ละ2,000นะฮะ
ก็จะมี bearded dragon ที่ร้าน bearded dragon เริ่มต้นที่ตั้งแต่700
700นะครับ
แต่ว่าพวกนี้สุขภาพดีมีตั้งแต่700แล้วก็มีเริ่มต้นที่800
ครับผม
แล้วก็มีข้างล่างแพงสุดก็จะเป็น3,000ครับเป็นพวก dark red กับพวก thunderbolt
อ๋อ3,000อันนี้เป็นสีสูงขึ้นมาอีกใช่ไหม
อันนี้เป็นกิ้งก่า
น้องค่ะตัวตาแดงๆเขาเรียกอะไรอะคะ
800
หนูแกสซี่ครับ
อ๋อหนูแกส
ก็มีแพะ pygmy เริ่มต้นที่12,000เป็นตัวผู้20,000ตัวเมียครับ คู่ละประมาณ
pygmy 12,000นะ Family Rabbit นะฮะร้าน ยังมี pygmy อยู่นะฮะยังอยู่นะครับ
ขาวจังนะ
พวกนี้ต้องมีพื้นที่พี่เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าไม่มีพื้นที่เราจะไม่แนะนำเพราะว่าพวกนี้มันต้องการพื้นที่ในการออกกำลัง
ขอบคุณมากนะครับพี่ นี่ฮะ แฮมสเตอร์ครับร้านนี้ มี white yellow นะครับแล้วก็ giant นะฮะ normal เท่าไหร่ครับวันนี้
อะไรคะ
แฮมสเตอร์ฮะ
normal 80 บาท
normal 80นะครับ
White กับ yellow 100
white กับ yellow ราคา100นะฮะ giant นะฮะ อันนี้ giant ไหม
ใช่ค่ะ giant ไทย
giant ไทยเท่าไหร่ฮะ giant ไทย
80 บาท
80 บาทนะครับ นี่ฮะร้านนี้นะฮะ ราคาเริ่มต้นที่80นะครับแล้วก็ white กับ yellow หลักร้อยนะฮะ100 บาท ข้างล่างนี้เป็นหนูนะครับ อย่างนี้เขาเรียกหนูอะไรครับผมข้างล่าง
เป็น Dumbo rat
Dumbo rat อ๋อ Dumbo rat นะฮะ
เขาพิการหรือเปล่านั่นนะ
แล้ว ราคาเท่าไหร่ครับ Dumbo rat
Dumbo rat ตัวเล็ก80ใหญ่100
อ๋อครับผม
โอ้ยเขาขาย
ขอบคุณครับ ตัวเล็ก80ตัวใหญ่100นะฮะ ก็มี กระรอกนะฮะ นี่ฮะ มีกระรอก ปลาทอง ตัวใหญ่นะฮะ มาคอนะครับนี่เป็นกระตั้วนี่ อันแน่น้องติดกรงเองนะครับ <laughs> ติดกรงเอง ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนะ กระตั้วเท่าไหร่ครับตัวนี้ อ๋อไม่ได้ขายนะครับผมเป็นตัวโชว์ใช่ไหมครับผม ตัวล่างนี้ไม่ได้ขายนะเป็นตัวโชว์แล้วข้างบนนี้ฮะ
ข้างบนคู่ละ8
คู่ละ 80,000 นะครับผม นี่ฮะ ขอบคุณมากนะครับครับผม ร้านนี้นะฮะ เพชรเอ็กนะฮะ จัด ส่งออกนะครับเป็นร้านส่งออกนก นำเข้าส่งออกนะโอ้นี่ ลายธงชาติด้วยนะ200 บาทครับผม นี่ก็200ครับ ประกับลายธงชาติ เรามาดูปลาทองกันดีกว่านะครับผมนี่120นะครับ70สีสันสวยงาม โมฮอลันดา350 บาท ดูปากครับปุ๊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 บครับกำลังกินอาหาร หัวม่วงฮะ180ครับนี่ หัวกระแสปลาทองฮะ ปลาคราฟตัวละ10 บาท ไซส์เล็กนะฮะ ตัวละ10 บาท นี่ตัว50 บาท ประมาณนี้ฮะตัวละ50อัพขนาดขึ้นมานี่ไซส์ละ100ฮะ นี่ฮะ100 บาทครับผมทุกคน เดี๋ยวเดินชมบรรยากาศโซนปลาสักหน่อยฮะแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะครับ โซนปลาคนเยอะนะครับวันนี้
800 กว่า
พวกทรายพวกหินนะร้านนี้มีขาย อันนี้ก็เป็นปลากระมังครับ ช้อนได้เลยฮะตัว20 บาท ประมาณนี้ฮะ ในโหลนี้ก็ตักได้เลยฮะตัว15-20ฮะ ตู้ปลานะครับ ตู้โล่ง320นี่ รวมขาด้วยก็550 บาท
ไก่
ตัวละ80 บาทคู่150ไปเลยฮะตรงนี้ อันนี้ฮะ300ฮะ250 บาท ประมาณนี้นะ อ่างนี้เลยนี่3ตัวพันฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเดินดูโซนนี้สักเดียวนะฮะ โอ้นี่ครับปลา โอ้ใหญ่มากครับ ขอโทษนะครับพี่
ครับพี่
ปลามีราคาอะไรบ้างขอถามได้ไหม
มีตั้งแต่
ครับผม
2,000 บาทขึ้นไปเลย
ครับผมอ๋อครับ เริ่มต้น 2,000 นะฮะ
ใช่
แล้วแต่พันธุ์ใช่ไหมพี่
แล้วแต่
อ๋อไอ้ยิงลายๆเขาเรียกพันธุ์อะไรฮะ
อันนี้น่าจะเป็นซันเก้
ซันเก้อ๋อครับผมอย่างซันเก้นี่ราคาเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้ขายอยู่ 3,000 บาท
3,000 บาทนะครับผม
ฮิอิตุริที่ 2,000
ครับผม
ครับ
อันนี้พันธุ์อะไรฮะ
นี่เป็นฮิอิตุริ
อ๋อฮิครับผม
ครับ นี่เบโก
เบโกะ
ครับ
เท่าไหร่ฮะเบโกะ
ตัวนี้ก็ 2,500
2,500นะครับผม
นี่โคกูดอย
โคกูดอย
ตัวนี้ 10,000 บาท
10,000 บาท เป็นปลาญี่ปุ่นใช่ไหม
เป็นปลาญี่ปุ่นเลย
ชื่อแนวญี่ปุ่นหมดเลยครับผม ตัวใหญ่นี่เลยเท่าไหร่ครับพี่นะ
อันนี้เป็นเหมือนชากอยนะพวกนี้ไม่แพง
ครับ
ไม่แพงมากตัวประมาณ 5,000 บาท
อืมครับผม อย่างนี้อายุ
อายุประมาณสัก
กี่
2-3 ปีได้ครับ
3 ปีโอ้ตัวใหญ่เนาะ3 ปี อืมครับผม โอเคพี่ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณครับ
ร้านในพลนะพี่ขายปลาคราฟอย่างเดียวเลย ขอบคุณมากครับพี่ครับผม
ครับ
นี่ครับนี่ ตันโจนะฮะตันโจไปนู่นละ ซากุระ แมว เนี่ยบรรยากาศโซนปลาประมาณนี้นะทุกคนเพื่อน ถ้าเป็นปลาถุงปลาอะไรก็วันพุธนะฮะวันนี้วันเสาร์ก็จะเป็น ร้านปลาปกติฮะขาย ก็จะมีปลาทองปลาคาร์ฟนะ นี่ปลานอกเนาะไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะโอ้สีสวยนะ สีสดมากเลยอันนี้ สีสดก็สีสด โอเคนะครับทุกคนวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับผมทุกคน ก็กลับแล้วนะฮะวันนี้มาอัปเดตกันประมาณนี้ครับคร่าวๆเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับมาดูใหม่ครับมันสัปดาห์หน้ามีอะไรอีกบ้างนะฮะ วันนี้ไม่ได้เข้าไปอัปเดตโซนด้านไหนนะโซนดีวันนี้ไม่ได้ไปเพราะว่า เวลาหมดแล้วนะฮะต้องรีบกลับนะครับโอเคนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะฮะวันนี้ แต่จากสวนสัตว์เลี้ยงเองก็มีนักท่องเที่ยวนะฮะ บ๊ายบายครับ